งานนี้ต้องบอกว่าถึงกับสะอื้นหนักร้องไห้ไม่หยุดโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เป็นกรรมการในการประกวด Miss Sexy Thailand มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการไปจี้ผู้เข้าประกวดค่ะ จนผู้เข้าประกวดถึงกับน้ำตาคลอ ต่อมาแม้ทั้งคู่จะปรับความเข้าใจขอโทษกันไป แต่บรรดารถทัวร์ทั้งหลายนั้นเพ่งเล็งไปที่สาวโอลีฟทันทีเลยค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เธอเองก็ออกมาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป รู้สึกเสียใจและก็ขอโทษยูมิโกะ ไม่รู้จะชดใช้ยังไง ไม่รู้ต้องทำยังไง ต้องใช้ชีวิตต่อไปยังไง สิ่งที่เธอพูดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น หนูเป็นโค้ชเวที หนูแค่อยากจะขอโทษ คนแรกที่อยากขอโทษเลยก็คือยูมิโกะที่พูดแบบนั้นลงไป แล้วก็ขอโทษเวทีที่ทำให้โดนไปด้วย ขอโทษทุกคนที่มองเปลี่ยนไป งานนี้ทำเธอเองถึงกับร้องไห้หนักมากค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากค่ะ